ขับรถเที่ยว 9 ประเทศอาเซียนได้ไม่ยากแค่มีใบขับขี่ Smart Card ใบขับขี่ Smart Card เป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางเพื่อสัมผัสประสบการณ์ และไปเที่ยวกันในประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในอาเซียนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มอาเซียนนั่นเองถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเราก็ยังสามารถเข้าถึงประสบการณ์การเดินทางที่สวยงาม และน่าตื่นตาตื่นใจได้ง่ายๆ เพียงแค่เรามีใบขับขี่ Smart Card ซึ่งมีความสามารถที่จะนำไปใช้ได้ ทั้งในประเทศไทย และในประเทศสมาชิกอาเซียนอีก 9 ประเทศ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทาง และการเช่ารถเพื่อขับเที่ยวด้วยตนเองการเข้าถึงประสบการณ์ที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศของอาเซียน เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยความง่าย และความสะดวกที่มากขึ้นกว่าเดิมหากเรามีใบขับขี่ Smart Card ก็สามารถนำไปใช้ได้ทุกที่ภายในอาเซียนแม้ว่า เราจะไม่มีใบขับขี่สากลนี่คือข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ของการใช้ใบขับขี่ Smart Card ที่จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราได้ลองประสบการณ์การขับรถเที่ยวในแต่ละประเทศอาเซียน หากคุณคิดว่าการเดินทางเพื่อไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศต่างๆ ขับรถเอง เพื่อเข้าถึงสถานที่ที่น่าสนใจมักจะมีความสนุกสนานและน่าตื่นเต้นอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเราได้ความสามารถที่จะขับรถด้วยตัวเองในประเทศต่างๆ ที่เราเดินทางไปเราจะได้ชมธรรมชาติ และวัฒนธรรมของทุกแห่งอย่างใกล้ชิด การเช่ารถเพื่อไปเที่ยว และขับรถเอง เพื่อเดินทางเป็นเรื่องที่ทุกคนมักจะสนใจ แต่การขับรถในประเทศต่างๆ นั้นมีเงื่อนไข และกฎระเบียบที่แตกต่างกันไปแต่ด้วยความสะดวกและความง่ายของการใช้ใบขับขี่ Smart Card เราสามารถขับรถเที่ยวในอาเซียนได้ทั้ง 9 ประเทศ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการดำเนินการขอใบขับขี่สากลใหม่ทำให้การเดินทางของเราสะดวกและเร็วกว่าเดิมอีกด้วย สำหรับผู้ที่ต้องการเข้าถึงประสบการณ์การเดินทางในอาเซียน ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีการดำเนินการที่ยุ่งยากในการขับรถในแต่ละประเทศ เพราะเราสามารถเลือกเช่ารถเพื่อขับเองได้อย่างสะดวกและง่าย โดยใช้ใบขับขี่ Smart Card เพียงแค่มีใบขับขี่แบบนี้เราก็สามารถขับรถเที่ยวไป ในอาเซียนได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นลาว เมียนมา กัมพูชา มาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และบรูไน ทั้งนี้เป็นเพราะทุกประเทศนั้นมีธรรมชาติ วัฒนธรรม และอาหารที่น่าสนใจ และยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีในสถานที่อื่น ฮ่าฮ่า เมื่อเราเดินทางไปเที่ยว และขับรถเองในแต่ละประเทศทุกครั้งที่เราขับผ่านทุกเมือง และทุกจุดหมายของเราทุกครั้งที่เราเห็นวิวที่สวยงาม และเห็นการดำเนินชีวิตของคนในท้องถิ่นมันจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น และประทับใจกับประสบการณ์เหล่านี้อย่างมาก นอกจากนี้การขับรถเองในประเทศต่างๆ ยังช่วยให้เรามีโอกาสเจอกับผู้คน และสถานที่ที่ไม่เคยได้เจอมาก่อนทำให้เราได้เรียนรู้ และเข้าใจวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนในแต่ละประเทศอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นการมีใบขับขี่ Smart Card จะช่วยให้การเดินทางของเราสะดวกและง่ายขึ้นมาก เพราะเราสามารถขับรถไปเที่ยว และเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ในทุกประเทศได้อย่างไม่ยากเย็น